สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูกุ้งจะเอาเทคนิค การปอกตาลนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้มีดนะคะ อันนี้เอา ตาลนะคะที่เราซื้อมาเอาไปแช่แข็งไว้นะคะ เอาไปแช่ไว้ในช่องฟรีซเลย นะเนี่ยมันก็จะแข็งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมานะคะ แช่น้ำ แช่น้ำไว้นะคะ แช่ไว้สัก สามสิบนาทีก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาปอก แช่ไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สามสิบนาที เดี๋ยวเรามาปอกกันนะคะ ว่าการปอกตาลโดยที่ไม่ใช้มีดนะคะ อันนี้ครบเวลาแล้วนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้นะคะ น้ำใช้อุณหภูมิห้องปกติเลย นะคะ เนี่ย พอเราแช่ทิ้งไว้ประมาณสัก สามสิบ นาที แล้วเราก็มาลอกแบบนี้เลย นะคะ ว่าจะร่อนออกมาเป็นแผ่นๆเลย ไม่ต้องใช้มีดเลยนะคะ ปอกง่ายมากเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาไปแช่แข็ง ไม่เอามาแช่น้ำนะคะ เวลาเราปอกเนี่ย เราใช้มีดปอกเนี่ย มันจะปอกยากมากค่ะทุกคน ไงคะ เรียบร้อยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ